ครับผม
ขอเสียงปรบมือกับเจ้านายหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่กะทิครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืมดีดี
ฮะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
อ่าแต่งแต่งอันนี้ไม่ต้องอันนี้น้ำน้ำตาลอันนี้ไม่ใช่
อ๋อโอเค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 
น้ำตาลแค่ตรงนี้อ่ะดูนะดูนะน้ำตาลคือสมมติว่าจีบสาวใช้เพลงอะไร
เข้ามาสวรรค์ชั้นเจ็ดอ้อ
อ๋อท่อนท่อนเดียวก็คือท่อนนี้เลยเหรอ
ท่อนนี้เขาก็โยกกันท่อนนี้แหละลูกพี่
สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติแห่งช่องมากเดี๋ยวจะบอกขออนุญาตกลับ กลับแม่ไม่แบมือ นะคะวันนี้นะคะกะทิก็อยู่นัดเดทกับอืมพูดนัดเดทก็ไม่ได้เนอะเหมือนนัดเข้ามาเฉยเออเป็นการนัดคุณเจ้านายนะคะขอเสียงปรบมือกับเจ้านายหน่อยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณพี่กะทิครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือเป็นทางนักร้องเป็นนักร้องยัง
อืม เป็นนักร้องแล้ว
เออเป็นนักร้องนักแสดงเป็นอะไรอีก
อืม เป็นลูกพ่อเจแม่ปิ่น
อ้า เอาจริงๆป้าฉันนะไปดูคอนเสิร์ตพี่เจนะ
อะ
สนุกมากเป็นงานสงกรานต์คือสนุกเลยคือทั้งเปียกทั้งเต้นทั้งเหนื่อยมากอยากจะบอกว่าเจ้านายนี่ได้น้ำเสียงแบบถ่ายทอดมาจากพ่อเจไหม
ครับ ผมว่าใกล้เคียงวิธีพูดวิธีคุยวิธีคิดนะเพราะว่าทำงานกับเขาแต่เด็กผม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 เห็นพ่อตั้งแต่แบบเต็มตัวขึ้นเวทียันขึ้นเวทียันลงเวทีคือมันเห็นทุก process
ขอท่อนหนึ่งแบบท่อนหนึ่งในเพลงของพ่อพ่อหนึ่งเพลงหนึ่งท่อน
อืม เอาเอาเพลงช้าเพลงเร็วไง
เพลงช้าก็ได้คือสมมติว่าจีบสาวใช้เพลงอะไร
เข้ามาสวรรค์ชั้นเจ็ดอ้อ
อ๋อท่อนท่อนเดียวก็คือท่อนนี้เลยเหรอ
ท่อนนี้เขาก็โยกกันท่อนนี้แหละลูกพี่
อืม
<laughs> ขอขอขออ่ะขอขึ้นอีกทีนะครับพี่ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่อ่ะ
เออ อืมวันนี้ที่มาหาเจ้านายเนี่ย
ครับ
ได้ข่าวว่าเจ้านายจะเดบิวต์แต่ว่าตัวเองก็ต้องแต่งหน้าเป็น
ครับ
วันนี้ก็เลยเอาหน้านางแบบคนนี้นะคะ
อืม
มาให้เจ้านายแต่ง
สบาย
เคยแต่งหน้าให้คนอื่นไหม
ยังไม่เคยเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
ไอ้คิดว่าคิดว่าถ้าความสวยขนาดเนี้ยสิบเลเวลที่เราจะแต่งให้เพิ่มมาเท่าไหร่
พี่อยากได้แนวไหนดีอะ
เออ แนว ร็อกเออสาวร็อกไง
สาวร็อกเมทัล
ร็อกผสมกับบาร์บี้
ร็อกกับบาร์บี้
ผสมกันเลย
ร็อกบี้
อืมเป็นแบบ feel แบบชมพูดำไปเลยได้ไหม
ได้สิโอเค
อืม ขั้นตอนแรกคือลงแป้งนะคะคือตัวกะทิเองอ่ะเป็นคนผิวสีเข้มแต่เอาแป้งเบอร์สว่างมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจับแค่นี้นะแล้วก็ tap นะโอเคไหมอันนี้เห็นไหม
โอเคมันทับตรงไหนอะ
เฮ้ย
ตรงไหนก็ได้เลยอะ
ที่ไหล่มั้งแต่งหน้า ก็ตรงนี้หน้าติ
ไม่รู้แต่โอเคโอเคผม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 โอเคโอเคกลัวมันเละไม่หรอก ไปไปไปทำหน้าเขาเยินน่ะโอเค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 ผมเห็นพี่ๆตามกองถ่ายนะเขาก็จับกันแบบให้มันเป็นอารมณ์แบบ
ไม่เละ อ่ะลองดู
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อืมอืมอืมดีดี
ฮะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
อ่าแต่งแต่ง คือเก่งระบายสีปะ
ผมใช่ไหม ผมเคยเรียนวาดรูปตอนเด็ก
เหมือนวาดรูป คือขำอะไรขำหน้าพี่เลยเหรอ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่เคยเห็น
คือ
เคยเรียนวาดรูปกับแม่ตอนเด็กๆฮะ
อืมคิดว่าหน้าพี่เป็นกระดาษ
แต่ส่วน แต่ส่วนใหญ่เป็น
จิ้มเยอะๆหน้าใหญ่จิ้มไปเลย
เออ ก็เก เกกลัวมันหมดเร็วไหมฮะ
ไม่หมดหรอกระหว่างแต่แต่งหน้านะเดี๋ยวพี่จะมี คิว แอนด์ เอ ให้เจ้านายด้วย
โอเค โอเค
อืม คือหน้าใหญ่น้องตบน้อยอ่ะตบไปอย่างนี้เลยเนี่ยเวลาตบหน้าตบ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 อย่างนี้ไปเลยนี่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 
โอเคครับ
คือเป็นคนมืออ่อนมือหวาน
อืม
อ่ะระหว่างแต่งหน้าจะมี คิว แอนด์ เอ ให้นะคะต่อไปลง shading shading คือตรงนี้
ครับมันมันมันต้องมีความ
อ่ะ เออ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  crack crack อืมอืมอืมอื
อ่ะมันต้องมีความ อ่ะ
ม
มองขึ้นนะฮะนี่
เจ้านายคิดว่าแบบถ้าสมมติเป็นเดทแรกหรือแบบกำลังเป็นอันนี้ไม่ต้องอันนี้น้ำน้ำตาลอันนี้ไม่ใช่
อ่า อ๋อโอเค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 
น้ำตาลแค่ตรงนี้อ่ะดูนะดูนะน้ำตาลตรงนี้นะ
ก็บอก
ตรงนี้นะ
ต้องบอก
แล้วก็ตรงนี้นะอันนี้ถ้าอันนี้ถ้าดำคือคนดังแมบ
โอเค เอามา เอาต่อเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้
เอาเอาตรงนี้
เออแล้วอืมมันก็ตรงนี้เอาอ่ะ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
คิดว่าการแต่งตัวของการไปเดทอะควรยังไงแบบเดทเดทกับใครก็ได้เดทแรกหรือเดทหลายๆแรก
ผมว่ามันต้องอยู่ระหว่างความเป็นชุดอยู่บ้านกับชุดออกงานมันมันอยู่ตรงกลางมากๆคือให้มันดูพยายามที่ไม่พยายามพี่นึกออกไหมอ่ะให้มันดูเตรียมตัวมานิดนึง
อืม เออ
อ่ะใช่ไหมเนี่ยเออมา
อันนี้เตรียมตัวอย่าง
อันนี้เตรียมอันนี้เตรียมแล้วแต่แต่พี่แต่แต่พี่จะเตรียมไปไหน
ไปเดทไง
เดี๋ยวกับผมใช่ไหมเดี๋ยวกับผมใช่ไหมเดี๋ยวกับผมใช่ไหม
มี มี มีแฟนไปเดทกันต่อไปนะคะคือ
แฟน
ลงจริงป่ะดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยเกือบนะเกือบ
อ่ะ
เวลาเราดูนะเวลาลงนะ
ครับ
ดูเจ๊นะลูก
ครับ
นี่ คือมันจะทำให้หน้าเราไม่ใหญ่มาก
ให้มันให้มันอืมอืม
อืม
อืม
ต่อไปคือเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผู้ชาย
คือ
คือการแต่งสีตา
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวไปจิ้มเขานะ
นี่
อันไหนดีเนี่ยอันนี้นะ
เอาล่ะแพนด้า
<laughs>
แพนด้ามาละ
เปลือกเปลือกแค่พี่เปลือกแค่
อืมอืม
โอ้โห
แป๊บนึงนะ
โทษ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 
คือเปลือกตาอยู่นี่ เปลือกตาอยู่ตรงนี้นี่ เอาดีๆ
มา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 
แล้วเดทครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เดทล่าสุดอ่า เดี๋ยวนะต้องนึกย้อนไปก่อนแฟนผมกลับไปเรียนต้นมกราครับ
อืม
อืม
เกือบเดือนที่แล้วเอ้ยอะไรต้นปี
ใช่ ใช่ใช่เหงาช่วงนี้เหงาปล่อยเพลงดีกว่า เฮ้ย
เพลงอะไรเอ่ย
ปล่อยเพลงใหม่ที่จะมาให้คุณกะทิช่วย <laughs> บอกชาวบ้านว่าเจ้านายปล่อยเพลงอีกแล้วครับผม
เจ้านายปล่อยเพลงใหม่ คือจะบอกว่าเจ้านายเนี่ยจะปล่อยเพลงภายในเดือนนี้
อืม
สิ้นเดือนนี้ยี่สิบเก้าใช่ปะ
สิ้นเดือนนี้ ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวฝากทุกคนไปดูด้วยนะ
ครับ
นี่ให้ดูสีดำนะเวลาแต่งนะ
อืม
ละเลงไปเลย
เมื่อกี้มันสีเดียวกันไหม
สีเดียวอ่ะป่าวะ
ครับ ใช่ไหมพี่เนาะ
อืม ทำให้ดูข้างหนึ่งให้เต็มเบ้าไปเลย
อ๋อ
ร็อกไงเรา
รออันนี้เออ ประมาณเนี้ยพี่อ่า
เอ
ได้ป่ะได้ป่ะ
อดูดิ อันนี้กะทิยานะคะอันนี้น้องเจ้านายนะคะฝั่งนี้ สิ้นหวัง
ล็อกไง
อ่ะ
ล็อกไง
เคยกรีดอายไลเนอร์ไหม
ไม่เคยแต่ลองดู
อันเนี้ยตัวตัวตัวดีเลย
กลัวโดนตาจริง
คือเวลาเขากรีดอ่ะให้ดูทำให้ดูข้างหนึ่ง
พี่พี่ทำอันแรกก่อนอ่ะทำอันแรกก่อน โอ้ย
อืม
ทำเองเหอะอันเนี้ยผมว่ามันไม่ <laughs> ไม่เอาไม่เอากลัวกลัวเข้าไปข้างในใช่ไหม
มีเครื่องลบสำอาง
เหรอไม่แล้วไม่ไม่ฟ้องร้องไหม
ไม่บอก
โอเค แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง
เหมือนวาดรูป
แป๊บนึงนะ โอ้โอ้จบแล้ว
อยากเห็น เฮียปะ
ไม่แย่ฮะไม่แย่แค่ไม่ตรง
อืม
ได้ไหม
สิ้นหวัง อะไรสเปกเจ้านายเป็นยังไง
สเปคผม
ใช่
ผมชอบเอ่อผมชอบคนไทยอ่ะ
อืม
ต้องคนไทยใช่แล้วก็ คุยรู้เรื่องก็พอแล้ว เป็นคนดี
คนไทยภูมิภาคไหนดีกว่าเออ
ภูมิภาคไหนภูมิภาคไหนก็ได้
สาวเหนือก็จะเป็น feel ขาว สาวอีสานก็จะเป็น
อืม
feel แบบลุยๆอร่อยทำอาหารเป็น
อืม อืม
สาวใต้หรอสาวใต้จะเป็นผิวเข้มและสาวภาคกลางเออเนี่ยสาวภาคกลาง
สาวภาคกลางเป็นยังไงครับ
สาวภาคกลางก็ชาติผสมมั้งเพราะว่าเดินไปไหนก็ไม่เคยมีคนหน้าซ้ำ
อืม ผมมาชอบสาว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 ภาคกลาง ใช่พอมาเจออย่างเงี้ย
Exotic
หลงรัก
exotic เพชร
เพชรเลยทีเดียว
ใช่ ให้อาสมมติว่าถ้าไปเดทนะเดทครั้งแรกหรือครั้งไหนๆก็ได้
อืม ครับ
ให้เลือกระหว่างเราเป็นคนจ่ายกับหารครึ่ง
จ่ายให้ จ่ายให้จ่ายให้และจ่ายตลอดไป
ใครนะเอ้ยแต่มีแฟนแล้วใช่ปะเออจ่ายให้ตลอดเลยเหรอ
จ่ายให้ตลอดไป
คือเนี้ยเป็นคนนี่นี่เคยไปเดทใช่ไหม
ฮะ
ครั้งแรกหาร ไม่จ่ายให้ด้วยหาร
<laughs> มันมันก็มีอยู่บ้างคนคนที่แชร์แต่ผมรู้สึกว่ามันก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่คู่คือบางคนเขาชอบครึ่งครึ่งมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเงินไง
นี่ทำอย่างนี้เลยมาปล่อยยิงฉุบ
อืม เอาฉุก
นี่เพิ่งลงคลิปไปเดทกับคนแปลกหน้า
อืม
หนึ่งคน
ครับ
หนึ่งวันตอนเวลาจ่ายก็
เป็นเป็นคนเป็นคนไทยหรือฝรั่งครับ
คนไทยเป็นคนชอบคนไทยเหมือนกันแต่ว่าถ้ามีฝรั่งมาก็ดีหน่อยแต่แค่ไม่ไม่มีหน้าตาเหมือนคนชอบฝรั่งเนาะแต่ชอบคนไทย
อ่า อืมโอเค
คือไปเดทครั้งแรกปล่อยยิงฉุบเราชนะแล้วเขาก็บอกว่าหารครึ่งก็ได้พี่อืมสุดท้ายกูก็ต้องจ่าย
ครับ อืม เป็นพี่อะเขาเห็นว่าเป็นพี่เลี้ยงน้องหรือเปล่าใช่ไหม
อื
อาจจะเป็นอะไรอย่างนั้น
มคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าเออ
อืมมาแล้วมาแล้ว
ให้น้องเจ้านายเสริมสร้างมงกุฎให้พี่กะทิยาหน่อยเร็ว
ได้สิครับ เขาบอกว่าไหนเขียนเขียนไม่ดีจะอารมณ์เสียไปทั้งวันเลยใช่ไหมคนที่จะเขียนเนี่ย
ก็มาดูกันว่าวันนี้จะลมเสียหรือลมดีใช้เป็นสีฝุ่นนะคะตามโครงคิ้วเลยเนี่ยเห็นปะ
อืมไปเลยใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้พี่วาดรูปสวยไหม
ไม่สวยแต่เป็นเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบรีบๆอะไรเงี้ย
ได้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม อืม ง่ายๆคิ้วคือมงกุฎโอ้ฝั่งกูเองก็ไม่สวยนะเนี่ย
อาจารย์ให้สวยๆครับ
อืม
สวยๆงามๆมันต้องด้านไหนเนี่ยล่ะอืมหือ ไม่มีอะไรติดเลย
จิ้มลึกๆลึกๆเคยเจ๊ลึกๆ
ไม่พอนะไม่ใช่อีกที่อีกที่อีกที่คอยที่คอยที่
เกือบเกือบเกือบเอาเกือบเออ
แย่แย่แล้ว
แย่แล้วเลยเหรอวันนี้จะอารมณ์เสียทั้งวัน แน่นอน ต่อไปเรื่องระหว่างสวยกับน่ารัก
ขอว่าคนดีก็พอ แต่ว่าแต่ว่าโอเคถ้าเลือกสวยกับน่ารักผมขอ ขอสวยขอสวย
อืมถ้านี่เหรอหล่อกับน่ารัก
อืม
มีเงิน
ชัดเจน
นี่เริ่มมีเงิน อันนี้เป็นปัดแก้มเคยแต่งหน้าให้แฟนปะ
ผมว่าเป็นใคร ไม่เคยครับ
ก็ไม่ต้อง
เขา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 ไม่ให้อืม
ดิ
โอ้โห
แป๊บนึงนะ
มันเหมือนไอ้
แก้มมันอยู่เท่านี้ตรงกับ
มันเหมือน มันเหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้ที่แก้มแดงๆมือกลมๆชื่ออะไรนะ
อังปังแมน
อังปังแมนได้ ขอให้คือไหนๆอังปังแมนไปแล้วกันวันนี้ไม่ต้องล็อกแล้วมาโอเควันนี้มาเป็นแนวทุกคนลืมเรื่องล็อกอะไรไปให้หมดเลยนะฮะล็อกบาร์บี้อะไรไม่ไม่ล็อกแล้ววันเนี้ย อังปังแมน
กูจะออกจากบ้านยังไงเนี่ย
มีทองไหมแปะตรงนี้เลยแปะ
คือ พ่อบ้านผู้ชายทุกคนดูไว้นะคะ ผู้หญิงเขาไม่ได้ปัดแก้มตรงนี้
ได้ลูก
ผู้หญิงเขาไม่ได้ปัดแก้มตรงนี้แก้มเขานี่ฉีดแก้มมาตั้งเยอะอยู่ตรงนี้นี่
มันคือตรงมันคือโหนกตรงโหนกแก้มใช่ไหม
อืม สิ้นหวัง
หวัง
<laughs> เหมือนเดิมอ่ะแป๊บนึงนะมีอะไรบ้าง คิ้วตา ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าแก้มอ่ะ
ไปเหมือนออกกำลังกายมาไหม
อืม
นิดหน่อย
ต่อไปปาก
แต่อยากให้คนอื่นคิดให้ถ้าคิดคิดได้ให้
เออช่วยคิดให้คือ
ใช่ผมผมก็เลยไม่ได้คิด
คือเพลงอ่ะมันต้องขับเคลื่อนด้วยคนดูถูกไหม
ถูก
แล้วคนบนโลกเนี่ยเก่งกันมากเลยนะคือเพลงมาสมมุติว่าเพลงมาใช่ไหม
อืม
เจ้าของเพลงยังไม่มีท่า TikToker มีท่าแล้ว
ใช่แล้วพิ้วด้วย
อืมแล้วถ้าคือมันจะมีศิลปินคนหนึ่งอ่ะปล่อยแต่เพลงมาปล่อยแต่เพลงเสร็จให้ TikTok หาหาท่าให้แล้วเขาเอาท่านั้นไปทำ เอ็ม วี
อืม
อันนี้มี เอ็ม วี ด้วยปะ
มีครับถ่ายวันเนี้ย
นางเอกมียัง
ยังแต่มีมาเป็นแคนดิเดตละแล้วดูแต่ผม
มีสิทธิ์ไหม
แต่ผม
อ่ะพูดว่ามีไม่เอาสองคำมีสิทธิ์ไหม
<laughs> มีแต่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 เพลงอื่น
แล้วเพลงนี้ไม่มีเลยเหรอ
เพลงนี้ไม่มีอ่ะ
มีคนถือร่มยังแบบวันถ่ายถ่ายถ่ายมีไปยัง
ยังครับ
ถ่ายมีคนถือร่มไหมยังแบบ
อยากไปไหมของพี่พี่
เอ้ยไปได้นะ
พี่ค่าตัวเท่าไหร่พี่
ฟรีฟรีฟรี
เหรอไป
สำหรับน้องเจ้านายพี่ไปฟรีอยู่แล้ว
ไป
ถือร่ม ถือร่ม เสิร์ฟน้ำ ซับเหงื่อ ซับเหงื่อ
นวดนวดไหมพี่มีไหมนวด
อาจจะไม่เก่ง
อาจจะต้องมีอ่า
เออทุบก็ได้ทุบได้ไม่เอานวดเอาทุบ
โอเค จบ
ได้ได้มียังมียังภายในนี้
อย่างมาเติมปากกันดีกว่าไหมอ่ะ
เออมา ติดจีนะอ่างเปาปะ
ไม่ผ่านไปได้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 อ่างเปาผมเพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตที่ลาวมาได้ได้
หนอ
ได้อ่างเปาจากจากคนดูมาห้าร้อยบาท ใช่เก็บพับใส่กระเป๋าตังค์เป็นโชคลาภ
ไม่หาอะไรจิ้มอันนี้นะ
โอเคทำให้ดูก่อน
มีปากเดียวจะให้ทำไปดูข้างหน่อยล่ะ
อันนี้เป็นอังปังแมนนี่
อืมเพราะว่าตามฝั่งนี้
โอ้อย่างนี้เลยเนาะ
อืมเอาไปดูครึ่งหนึ่ง
ผมว่ามันก็ล็อกดีนะอย่างเงี้ย ล้อเล่งล้อเล่งเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอะไรเนี่ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มือสั่นเหรอ
มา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  โอ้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  อย่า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 แป๊บนึงจะได้แล้ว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  เออเออ
ปากล่างปากล่าง
เออปากล่างปากล่าง
กั้นใจแทบจะตาย ขาปาก
มันไม่แย่นะมันไม่แย่นะปากอะ
หลังกล้องขำเดี๋ยวเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แย่
ผมไม่แย่ผมว่าไม่แย่แต่ก็
เอ้ยสวยเลย
ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้แต่ก็
เอ้ยสวย
ใช่ไหม
สวย
ประมาณนึงนะ
อืม
อืม
แก้มอ่อนไป
อยาก อะ
แก้มแก้มอ่อนแก้ม
แก้มมันอ่อนไป
แก้มอ่อนไป
อ่อนไป
ใช่
อันนี้แกล้งละอ่ะ
ไม่มัน
ใช่ไหมผมก็ว่าอ่อนไปมาสะบัดหนึ่งที
ต้องพาดจมูกนิดนึง
จมูก
แต่ขอขอ
บอกอยู่ว่าแก้มไม่ได้ทาตรงนั้น
อ๋อ อะไรอย่างงี้นะอ่ะอีกที เหมือนรูปภาพจีนที่แบบว่า ให้ติดผนังดีไซน์อ่ะติดดีไซน์
นี่ อย่าขำ สวยไหม
สวยสวยครับขอติด
กล้าเดินกล้าเดินด้วยไหม
ที่ไหนดีกว่า <laughs> ล้อเล่น
โอ้ย อันนี้ก็เป็นผลงานการแต่งหน้าของน้องจอย กูซูมไม่ดูชัดเลยนี่
หากไม่เป็นนักร้องจะผันตัวเป็นช่างแต่งหน้ามันพอมันจะพอได้ไหมเนี่ย
อื ม อืม
แต่งหน้าแฟนตาซี
ถูก
แฟนตาซีหรือฮาโลวีน
จ้างช่าง
นะฮะ
เนาะ
อันนี้จาก reference Rock Barbie
อืม
นะฮะ
อืม
คุณคิดยังไงก็เขียนมาให้ผมอ่านนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่า
โอ้ยปวดหัว
สวยนะ สวยอยู่เลยเนี่ย
ไม่รู้จะเดินออกไปไหนดี เอางี้เอาฝากช่องตัวเองหน่อย
ครับ
ฝากช่องตัวเองหน่อย
ฝากฝากด้วยนะครับผม ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ เพลงรักจากเจ้านาย ฝากไว้ในอ้อมกอดทุกคนด้วยนะครับ ช่องเจ
อืม
มี ดี Channel และฟังได้ทุกช่องทาง
โอ้ยอ่ะแอบเดี๋ยวเดี๋ยวจะเซ็นเซอร์จะเซ็นเซอร์เสียงนะ ให้ทุกคนแบบอิจฉาลองลองลองให้เพลง ลองลองให้ท่อนหนึ่ง
ผมเปิดให้ฟังไหมอ่ะได้เดี๋ยวฟังฟังเลยก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน
ไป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 
ไปไหมไปไหม ไป ไปทำอะไรกันดี แต่งหน้า
อืม
<laughs> ไม่ไปแล้ว
อันนั้นไม่ไป ขออนุญาตทุกคนนะคะ ไม่ต้องอิจฉาเนาะได้ฟังคนแรกในประเทศนะคะเอ
ครับ
อ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณพี่กะทิครับ
เจ้านาย
ขอบคุณพี่ที่
ไม่ขอบคุณดีกว่า
ขอบ
เพราะมึงแต่งอย่างเงี้ยไม่ขอบคุณละ
ขอบคุณที่จ้างผมมาแต่งหน้าก่อนไปงานก็ ชาวไทยทั่วประเทศผมพร้อมไปถึงบ้านนะครับ แต่งหน้า
ถามหน่อยว่า
แล้วก็รับงานแต่งงานอีเวนต์งานร้องเพลงทุกอย่างนะครับ ค่าตัวคุยกันได้
อืม
ครับ
เอาดูผลงาน
<laughs>
มาเดททั้งทีจะมีอะไรให้ไหมเนี่ย อุ้ย
มีดอกไม้มาให้ครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่าซื้อซื้อมาให้เลย
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ไปละค่ะ
เอาไหนฮะเอาตรงนี้อ่ะ
푸른 바람 내게 맘 전할래.